สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านที่กำลังชมคลิปนี้นะครับวันนี้นะครับเลยมารีวิวอะไรกันนะครับพี่โต้ครับพี่โต้
หม้อทอดไร้น้ำมัน
โอ้เรามาทอดไร้น้ำมันนะฮะเราไปดูกันดีครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับไป นี่นะครับผมนี่คือหม้อทอดไร้น้ำมันครับเมื่อกี้ลืมกดนี่นะครับมันคือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับขนาด 4.5 ลิตรนะครับผมนี่สามารถทำได้ตามนี้เลยเมนูขนมปังไก่ย่างไส้กรอกไก่ทอดนะครับ ปลาย่างนะครับแล้วก็แคบหมูแล้วก็ย่างเนื้อแล้วก็เฟรนช์ฟรายนะครับและที่สำคัญครับในกล่องนี้ก็มี เมนูให้เราได้ทำหลากหลายครับแต่วันนี้เราจะเลือกมา1เมนูนะครับพี่โต้เลือกมา1เมนูโอเคพี่โต้เลือกมาแล้วในเมนูเฟรนช์ฟรายนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำเมนูเฟรนช์ฟรายนะครับเขาบอกว่าใช้ไฟ200องศาก็ ใช้เวลา15นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะเลือกทำเมนูนี้ลองดูนะครับไป นะครับผมเรามาแกะพลาสติกออกเราก่อนเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ข้างในก็จะเป็นขดลวดนะครับแล้วก็มีพัดลมข้างในนะครับคล้ายๆหม้ออบลมร้อนเลยนะครับ พัสดุก็ทำมาแข็งแรงพิเศษเป็นพลาสติกแต่นี่เป็นเหล็กนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตะแกรงเอาไว้สำหรับวางไก่หรือวาง เฟรนช์ฟรายนั่นเองนะครับแกะพลาสติกนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ตั้งอุณหภูมิที่ตั้งเวลา นะครับผมของเราจะทำเมนูเฟรนช์ฟรายเลยตั้งเวลา ที่15นาทีความร้อนด้วย200องศานะครับ นี่เขาจะมีบอกตรงนี้ด้วยนะ ทำได้หลายเมนูเลยทีเดียว เอาละนะครับผมตอนนี้เราก็เอาเฟรนช์ฟรายนะครับไปใส่พี่โต้ดู นี่เฟรนช์ฟรายไว้เราไว้ใส่อย่างนี้ครับเราวางไว้เฉยไม่ใส่น้ำมันเลยใช่ไหมพี่โต้
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองไม่ใส่น้ำมันนะครับเราปิด เมื่อเราปิดเสร็จแล้วครับครับผมหลังจากที่เรานี่นะครับเราใส่เฟรนช์ฟรายเข้าไปแล้วใช่ไหมครับพี่โต้
ใช่ครับ
พี่โต้เรามาหมุนหมุนหมุนตัวนี้ให้ถึงเอา200ครับอันนี้เด็กน้อยต้องให้ผู้ปกครองดูแลนะครับนี่ครับนี่นะครับนี่คืออุณหภูมิ
200
200องศานะครับตั้งเวลา15นาทีนะครับโอ้โหเครื่องทำงานแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเราไม่ใช้น้ำมันเลยนะ มันจะกินได้ไหมมันจะเป็นแบบที่เขาว่าไหมเอาไป ตอนนี้นะครับพี่โตก็นั่งเฝ้าจะจ่อนะครับว่าหม้ออบลมร้อนเนี่ยทำให้เป็นเฟรนช์ฟรายได้กินได้หรือเปล่านะครับ
ใช่ครับมีอันนี้ด้วย
แล้วก็มีคนนี้ด้วย
นี่
เฮ้ย
ดูอะไรในนี้
ชื่ออะไรนะคนเนี้ย ยังจำไม่ได้ไม่บอกดีกว่านี่ผ่านไปแล้ว5นาทีนะครับนี่ครับ ผ่านไปแล้ว5นาทีนะครับปกติจะใช้น้ำมันเยอะพอสมควรนะครับ
มีทุกรอบเลย
ชื่ออะไร
แต่จำไม่ได้แล้ว
เอาตาย อันนี้ทอดแล้วมันไม่ใช้น้ำมันได้ก็แสดงว่า นวัตกรรมใหม่ของโลกมนุษย์นะครับว่าเราจะไม่ต้องทอดเฟรนช์ฟรายโดยใช้น้ำมันอีกต่อไป เอาแล้วผมตอนนี้ก็เป็นเวลา 15 นาทีพอดีเป๊ะๆนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ได้หยุดทำงานลงเดี๋ยวเราจะมาดูแล้วกันครับว่าเฟรนช์ฟรายที่ออกมาจากหม้อ ทอดไร้น้ำมันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมไป อันนี้จะมีผู้ช่วยมานะครับแม่จันนะครับอ่ะเปิดมาดูเลยแอนแอนแอนเปิดแล้วนะฮะแอนแอนแอน โอ้โห นี่นะครับหม้อทอดไร้น้ำมันของเราทำได้ขนาดนี้เลยนะครับ เฟรนช์ฟรายนี่ดูเนื้อครับโอ้โหนี่สีน่ากินอยู่นะ สีพอได้อยู่นะ เรียบร้อยครับกับหนึ่งเมนูของหม้อทอดไร้น้ำมันครับผมนี่ครับ ตอนนี้นะครับหน้าตาดูดีแต่ว่าน่ากินได้หรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราให้พี่โต้เป็นคนมาชิมให้แล้วกันนะฮะไป นี่พี่โต้ เอาพี่โต้ไม่อยู่กับแม่จันใช่ไหมพี่โต้ชิมให้หน่อยสิ พี่โต้ชิมให้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
ร้อนเลย
เออมันอร่อยไหมอ่ะ เหมือนไหม ลองชิมดูสิ รสชาติเป็นไงครับ ใช้ได้เหรอ พี่โต้บอกใช้ได้รสชาติก็เหมือนเราทอดจากน้ำมันเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย